ข้าคือจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่204
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่กล่าวอาจจะพากย์แบบล่อแหลมบ้าง ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดแล้วขอให้เจอเนื้อคู่ ขอให้มีความรัก ขอให้ร่ำรวย
ณสถานที่แห่งหนึ่ง กลับมาแล้วเหรอ ข้าแวะมาพบท่าน และก็มาดูไอ้เจ้าหวังเย่น้อยนั่นด้วย ตัวข้านี่มันไม่มีอะไรน่าดูเลยสินะ ไม่ ท่านน่ะดูดีมากเลยตั้งหาก ความแข็งแกร่งของเสี่ยวไปในตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ข้าต้องขอขอบคุณท่านมากจริงๆ นางอยู่ในช่วงเจริญเติบโต นางกินเยอะมาก ทำให้ร่างกายของนางเจริญเติบโตขึ้นเร็วมากเช่นกัน ข้าก็แค่เฝ้ามองนางกินแบบนี้อยู่ทุกวัน ข้าไม่ได้สนใจอะไรนางมากมายนัก ครั้งนี้ที่ข้าไปยังโลกปีศาจ ข้าได้นำของประดับเล็กๆน้อยๆมายังโลกปีศาจมาให้ท่านด้วย บอกข้ามาได้แล้ว เจ้าต้องการให้ข้าช่วยอะไรเจ้า ข้าอยากให้ท่านป้าชิงช่วยไปที่ขุมนรกฝังปีศาจเพื่อดูว่าผนึกตาประทับที่นั่นเป็นยังไงบ้าง เจ้าจำอะไรบางอย่างขึ้นได้แล้วใช่ไหม เอ๊ะ อะไรเหรอขอรับ ท่านพี่ชิงอี โอ้ นี่เจ้าสามารถเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ได้แล้วเหรอเนี่ย ข้าคือเจ้านายของเจ้า นี่เจ้าไม่เห็นข้าเลยหรือไงกัน ข้าไม่สนใจเจ้าหรอกนะ และข้าก็ไม่มีเจ้านายแบบเจ้าด้วย ข้ารู้สึกว่าข้าชอบตอนที่เจ้าเล่นน้ำแบบสนุกสนานเมื่อกี้มากกว่านะ ท่านไม่ต้องมาชอบข้าหรอกนะ แบ้แบ้แบ้ ท่านป้าชิง ดูเหมือนว่าท่านจะทำให้นางนิสัยเสียไปแล้วนะ เอาล่ะ ข้าไปก่อนดีกว่า ท่านพ่อ ท่านอยากเจอข้าอย่างนั้นเหรอขอรับ ใช่แล้ว เขตแดนแห่งอนุสรณ์สถานในเขตรกร้างทั้ง8และ10อาณาจักรในตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเบาบางลง ทะเลแห่งเขตรกร้างทั้ง8และอาณาจักรทั้ง10อย่างนั้นเหรอขอรับ ตามตำนานที่ว่ากันว่าเป็นดินแดนที่เคยก่อสงครามกับอาณาจักรเบื้องบนเมื่อหลายพันปีก่อน ในช่วงเวลานั้นดินแดนรกร้างทั้ง8และทั้ง10อาณาจักร พวกเขาได้พ่ายแพ้และสูญหายไปในสงครามนั่น แต่แท้ที่จริงแล้วพวกเขาได้ผนึกดินแดนของพวกเขาเอาไว้ไม่ให้ใครรุกล้ำ ผู้ที่แข็งแกร่งมากมายในหมู่พวกเขาได้ร่วมกันสร้างเขตแดนเป็นอนุสรณ์สถานภายนอกเพื่อขับไล่และป้องกันไม่ให้คนนอกเข้าไปได้ มันเป็นพลังที่แปลกประหลาดที่ไม่อาจจะละเมิดได้ ยิ่งระดับการฝึกฝนสูงมากเท่าไหร่ยิ่งผ่านไปได้ยากมากเท่านั้น สิ่งนี้มันเปรียบเสมือนกับเขตแดนมันกลายเป็นกำแพงธรรมชาติที่ปกป้องดินแดนรกร้างทั้ง8แห่งและอาณาจักรทั้ง10มานานหลายสิบหลายร้อยปีไม่สิต้องพูดว่านับพันปี มีคนมากมายหลายคนเชื่อกันว่าถ้าหากว่าสามารถรวมโลกดินแดนทั้งสองเข้าด้วยกันได้ คนคนนั้นสามารถทำลายคำสาปที่ไม่สามารถขึ้นเป็นเซียนอมตะได้ มันอาจทำให้เส้นทางสู่การเป็นเซียนอมตะปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง ตอนนี้มีมหาอำนาจมากมายพวกเขาได้ตัดสินใจส่งกองทัพขนาดใหญ่ออกไปเพื่อประโยชน์จากการล่มสลายของกฎเกณฑ์ และข้ามทะเลแห่งเขตแดนอนุสรณ์สถานเพื่อที่จะรวมทั้งสองอาณาจักรเข้าด้วยกัน ท่านพ่อท่านกำลังวางแผนที่จะให้ข้านำคนของข้าไปขยายเขตแดนที่อาณาจักรนั่นอย่างนั้นเหรอขอรับ ในดินแดนรุกรานทั้ง8และ10อาณาจักรนั่นข้าเกรงว่าจะมีคนที่อยู่ในระดับจักรพรรดิอยู่ด้วยดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของเจ้าข้าจะให้ลุงคนที่สองของเจ้านำกองกำลังเข้าไปตรวจสอบข้างในดูก่อน ก็แค่คนที่อยู่ในระดับจักรพรรดิข้าเพิ่งจะฆ่ามันไปตั้ง4 คนแล้วนะ ท่านพ่อถ้าเช่นนั้นท่านเรียกข้ามาที่นี่เพื่ออะไรกันล่ะ ในตอนนี้เจ้านั้นเป็นคนที่น่าเคารพนับถือและแข็งแกร่งที่สุดในหมู่คนรุ่นใหม่ทั้งหลาย ดังนั้นเจ้าจงไปสนับสนุนกองกำลังชั้นสูงและพันธมิตรของพวกเราดีกว่า ทราบแล้วขอรับ ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็ออกไปได้แล้ว อ้าวท่านพ่อตาของท่านเฮ้อถ้าจะแอบมีกิ๊กก็อย่าให้ท่านแม่จับได้สิ ดูเหมือนว่าท่านแม่จะลงมือรุนแรงเหมือนกันนะเนี่ยดูสิอาการบาดเจ็บของท่านยังไม่ฟื้นฟูเลยตาเขียวปัด ท่านพ่อท่านนั้นเป็นถึงหัวหน้าตระกูลเลยนะทำไมถึงปล่อยให้สภาพของตัวเองเป็นแบบนี้กันล่ะ เฮ้ออ่อนจริงๆ น้อยลูกบ้านี่อ่อนๆอะไรของแกกันวะกุ๊กกิ๊กอะไรของแกไปจัดการเรื่องของแกซะเถอะไปไม่ต้องมายุ่งเรื่องของข้า ขอรับขอรับขอให้หายเร็วๆนะขอรับ ดินแดนรกร้างทั้ง8แห่งและอาณาจักรทั้ง10พวกมันเป็นเพียงแค่ที่หลบซ่อนของผู้พ่ายแพ้เท่านั้นพวกมันจะสามารถต้านทานพลังของนักรบตระกูลกูได้อย่างไรกัน เมื่อพวกเจ้าทุกคนไปถึงที่นั่นจงแสดงพลังและความแข็งแกร่งของตัวเองพิชิตดินแดนรกร้างทั้ง8และ10อาณาจักรให้ได้ เย้พิชิตดินแดนรกร้างทั้ง8และ10อาณาจักรให้ได้ พิชิตดินแดนรกร้างทั้ง8และ10อาณาจักรให้ได้ ว่ากันว่าครั้งนี้นายน้อยกูช้างเกอจะไม่เดินทางไปกับกองทัพเพราะว่าเขามีอย่างอื่นที่ต้องไปทำการที่เขามาที่นี่เพียงเพื่อสั่งการเท่านั้น แม้กระทั่งท่านผู้อาวุโสก็ยังไม่สามารถรับรู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของนายน้อยกูช้างเกอได้ ถ้าแบบนั้นก็คงจะหมายความว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะนายน้อยกูช้างเกอได้อีกต่อไปแล้วคำพูดแบบนั้นน่ะนายน้อยกูช้างเกอจะน่ากลัวเกินไปหน่อยหรือเปล่า นายน้อยกูช้างเกอมีอายุเพียงแค่20 กว่าปีเท่านั้นและตอนนี้เขาก็ได้รับคำชมเชยเป็นอย่างมากจากท่านผู้อาวุโสทั้งหลายแล้ว ช่างเหลือเชื่อจริงๆแม้ว่าดินแดนรกร้างทั้ง8และทั้ง10อาณาจักรจะพ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งนั้นแต่ว่าตลอดเวลาหลายพันปีที่ผ่านมามันก็คงจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้ว ในการต่อสู้ครั้งนี้ทุกคนต่างก็คิดว่าอาณาจักรเบื้องบนมีโอกาสที่จะชนะสูงแต่ว่าบางทีที่นั่นอาจจะมีอันตรายซ่อนอยู่ ข้าคิดว่ามันคงจะไม่ง่ายได้ขนาดนั้น ข้าควรจะทำอะไรบางอย่างณดินแดนของเผ่าเทพไทสุย
คารวะท่านพ่อ
ข้าได้ยินมาว่าเจ้าตามเขาไปที่โลกปีศาจอย่างนั้นเหรอ ไอ้ผู้ชายคนนี้มันน่ารังเกียจและระยางอายเป็นอย่างมากดูเหมือนว่าเจ้าจะต้องทุกข์ทนทรมานเป็นอย่างมากเลยสินะ บ้าเอ้ยข้าละเจ็บใจจริงๆ
ท่านพ่อ ข้าคิดว่าพวกเราไม่ควรจะเป็นศัตรูกับเขาดีกว่าเจ้าค่ะ อันที่จริงแล้วตัวเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเลวร้ายกับคนของเขาเองเลยเจ้าค่ะ ท่านพ่อ ข้ากลัวว่าแม้แต่ท่านก็ไม่สามารถเอาชนะเขาได้ และสุดท้ายแล้วจะเป็นท่านต่างหากที่ถูกสังหาร
ฮะเจ้าว่าอะไรนะคนของเขาเองงั้นเหรอ อีกด้านหนึ่ง มิงคงที่รักของข้า การที่ข้าได้เดินทางไปยังโลกปีศาจมันทำให้ข้าได้พบเจอกับอะไรมากมาย ข้าได้ใช้สติปัญญาของข้าและใช้ความกล้าหาญของข้าเป็นอย่างมากในการต่อสู้กับจักรพรรดิปีศาจทั้งห้าและด้วยแผนการและสติปัญญาของข้าทำให้ข้าสามารถควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างเอาไว้แล้ว ข้าได้ช่วยองค์จักรพรรดินีปราบพวกกบฏของเผ่าปีศาจด้วยทำให้ข้าได้รับของรางวัลมาข้าจึงมอบมันให้แก่เจ้า
กูช้างเกอร์นี่เขาทำเรื่องไร้สาระอะไรแบบนี้กันล่ะเนี่ย เขาเขียนจดหมายให้ข้างั้นเหรอ
อย่างไรก็ตามชุดเสื้อคลุมที่เขามอบให้กับข้า นี่มันถือว่าเป็นเครื่องป้องกันตัวเป็นอย่างดีเลยล่ะ อีกด้านหนึ่งคฤหาสน์เผ่าจิ้งจอกเก้าหาง
ของสิ่งนี้นี่มันคืออาวุธระดับจักรพรรดิ นายน้อยขอบคุณมากเลยนะ คงจะไม่มีใครมอบของขวัญแบบนี้ให้กับคนอื่นหรอก
อีกด้านหนึ่ง
ท่านอาจารย์ข้าทำสำเร็จแล้วเจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สถานการณ์ในขุมนรกฝังปีศาจมันเป็นอย่างไรบ้างขอรับ
อีกไม่ถึงครึ่งปีผนึกตาประทับทุกอย่างก็คงจะแตกสลาย
ครึ่งปีอย่างนั้นเหรอ ข้าควรจะไปที่หมู่บ้านต้นท้อเพื่อค้นหาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ท้ายที่สุดแล้วความทรงจำของข้าทั้งหมดมันยังไม่ได้รับการฟื้นฟูกลับมาอย่างสมบูรณ์ ในตอนนี้คนที่รู้จักนางดีที่สุดในโลกก็คือเทียนเหยา แต่ว่าถ้าหากว่าข้าเดินทางไปที่นั่นคนเดียว เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมเจ้าถึงมาที่หมู่บ้านนี้อีกกันล่ะเนี่ย เจ้าคงอยากจะมาพบเจอกับท่านเทียนเหยาสินะ แล้วทำไมเซียนเอ๋อถึงไม่มากันกับเจ้าด้วย นี่เจ้ามีเจตนาร้ายอะไรหรือเปล่า เซียนเอ๋อของข้าคงจะไม่ได้รับอันตรายจากเจ้าใช่ไหม ฮะไม่จริงใช่ไหมเซียนเอ๋อเซียนเอ๋อของข้าเซียนเอ๋อ
เฮ้อ เกิดอะไรขึ้น
ข้าก็แค่ไม่ค่อยชอบนิสัยของพวกคนแก่ๆจริงๆ
เจ้าหมายถึงข้างั้นเหรอ
เปล่านะขอรับท่านเข้าใจผิดแล้วข้าจะไปหมายถึงท่านพระจิงแสนสวยได้ยังไงกันล่ะขอรับ นายท่านขอรับ หลังจากที่คุณหนูได้กลับมาจากสุสานของเผ่าเทพไต้สุยนางก็ได้เดินทางไปยังโลกเบื้องล่างเพียงลำพังและในตอนนี้คุณหนูก็ยังไม่ได้กลับมาเลยขอรับ ได้ตรวจสอบมาหรือไม่ว่านางเดินทางไปที่ใดกัน คุณหนูเดินทางไปที่อาณาจักรเทียนหลานขอรับ อาณาจักรเทียนหลาน ที่นั่นมันก็คืออาณาจักรล่างที่มีตระกูลเฉินอาศัยอยู่มันเป็นตระกูลแม่ของเซียนเอ๋อนี่นา อาณาจักรเทียนหลานอยู่ไม่ไกลจากทะเลแห่งเขตแดน ด้วยการสู้รบกับ8ดินแดนรกร้างและ10อาณาจักรมันอาจจะส่งผลกระทบกับดินแดนของพวกเขาด้วยก็เป็นได้ ตามข้อมูลที่เหยียนจีได้ไปสืบมา ท่านปู่ของเซียนเอ๋อได้ไปที่เขตแดนพยายามสกัดเลือดอันมีค่าสำหรับเซียนเอ๋อให้ แต่น่าเสียดายเขาได้ถูกคลื่นทะเลแห่งเขตแดนกลืนหายไป หลังจากนั้นพ่อแม่ของนางก็ออกตามหาเขาและไม่ได้กลับมาที่ตระกูลกูมากกว่า10 ปีแล้ว ครั้งนี้ที่เซียนเอ๋อไปที่นั่นก็คงอยากจะเชิญพวกเขากลับมาที่ตระกูลกูแน่ๆแต่เพราะว่าในอดีตข้าเคยทำร้ายเซียนเอ๋อนั่นจึงเป็นเหตุผลที่พวกเขาไม่อยากกลับมา เอาล่ะดูเหมือนว่าข้าคงจะต้องไปอธิบายทุกอย่างด้วยตัวเองสินะ